สวัสดีค่ะ พี่ปอนะคะ วันนี้จะคุยเรื่องไทรอยด์ไทรอยด์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เป็นคล้ายๆปีกผีเสื้อ หน้าที่ผลิตฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายนะก็ระบบการทำงานของสมอง แล้วก็อารมณ์อย่างเงี้ย ระบบประสาทสัมผัส การใช้มืออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะควบคุมฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญอาหาร เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้มันจะทำงานเรื่องการเผาผลาญอาหารของเรา แล้วก็ฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้ามันอักเสบหรือว่ามันเป็นพิษขึ้นมา มันก็จะกระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตอยู่ของเรา อาการที่มันจะแสดงเวลาที่เราเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ก็คือมันก็อาจจะมีอาการเหนื่อยง่าย ง่วงนอน อยากจะนอนตลอดเวลานะคะ ขับรถออกไปข้างนอกแป๊บซื้อของแป๊บเดียวกลับบ้านเหนื่อยมากแล้วอยากจะหลับ อันนี้คืออะไรนิดหน่อยก็เหงื่อออกนอนกลางคืนก็เหงื่อออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หิวบ่อย หิวบ่อยหรืออาจจะมีภาวะถ่ายเหลว คล้ายๆท้องเสียอย่างนี้นะคะ ก็ยังอาจจะมีอาการน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว หรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็แล้วแต่ชนิดของฮอร์โมนที่ถูกกระทบ แล้วก็เรื่องของประจำเดือนมามากผิดปกติหรือไม่มาหายไปเลยหลายเดือน แล้วก็มีสภาวะคอโต ถ้ามีมันไม่ได้มีอาการทุกอาการนะคะ แต่ว่าถ้ามันมีอาการแบบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไปพบแพทย์มันก็อาจจะเป็นไทรอยด์ทีนี้ วันนี้จะปรุงสูตรน้ำมันหอมระเหยสำหรับไทรอยด์จริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นไทรอยด์ก็ทาได้เพราะว่ามันจะก็จะช่วยป้องกันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของต่อมไทรอยด์เราก็จะมาเตรียมส่วนผสม ซึ่ง มี frankincense จริงๆตัว frankincense เนี่ยเอาไว้ balance ฮอร์โมนอยู่แล้วฮอร์โมนไม่สมดุลเนี่ยทา frankincense ตัวเดียวตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องของ balance ฮอร์โมนแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีตัว Lavender นะคะมันจะช่วยเรื่องของการปรับฮอร์โมนในสมองซึ่งเกี่ยวกับการนอนนะก็จะใส่ตัว Lavender เข้าไปด้วยค่ะ อันที่สามจะเป็น Lemongrass Lemongrass จะมีผลต่อระบบน้ำเหลืองนะก็จะช่วยการทำงานของต่อมน้ำเหลืองอะค่ะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลการทำงานของต่อมไทรอยด์ด้วย นอกจากนั้นเราจะใส่ clove clove หรือกานพลู clove มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าฟีนอลนะคะ ฟีนอลเนี่ยมันจะไปช่วยเสริมความแข็งแรงของผนังเซลล์ทั้งหมดเลย เวลาที่เราเป็นไทรอยด์เนี่ยเราก็จะมีภูมิลดลง แล้วก็การทำงานของร่างกายเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีตัวตัว clove เนี่ยจะมีสารฟีนอลซึ่งจะไปเสริมความแข็งแรงของอวัยวะภายในร่างกายเราก็จะใส่ clove ด้วย แล้วก็จะใส่ myrrh myrrh ค่ะ Myrrh myrrh เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการลดความตึงเครียด เวลาเราเป็นไทรอยด์อารมณ์เราจะสวิงค่ะ ตัว myrrh เนี่ยจะไปสมดุลระบบฮอร์โมนที่เกี่ยวกับอารมณ์ แล้วมันก็จะช่วยเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย ช่วยทำให้เครื่องในหรืออวัยวะภายภายในที่ทำงานไม่สมดุลเนี้ยสมดุลขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ myrrh ด้วยนะ ตัวสุดท้ายคือตัว Majoram ค่ะ Majoram มันจะไปเสริมประสิทธิภาพการทำงานของม้าม ม้ามเนี่ยก็เป็นอวัยวะภายในที่ผลิตฮอร์โมนเหมือนกัน เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องไทรอยด์เนี่ย ต่อมไทรอยด์จะผลิตฮอร์โมนไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปเสริมตัวช่วยของมันก็คือตัวม้าม ซึ่งจะผลิตฮอร์โมนเหมือนกัน เพื่อให้มันช่วยเสริมในการส่วนการทำงานที่มันไม่ดีที่มาจากฮอร์โมนของไทรอยด์ที่มันไม่ปกติ ม้ามก็จะไปช่วยเสริมตัวนั้น เพราะฉะนั้นเราจะใส่ Majoram ด้วย เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มเลยนะคะ เราเริ่มจาก Frankincense ห้าหยดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Myrrh ห้าหยดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Myrrh จะค่อนข้างข้นนะคะ แล้วก็ clove หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Lemongrass แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Lavender แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แอม แปดหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วเราก็จะผสม จะใส่น้ำมัน Carrier Oil เพื่อว่าเวลาทามันจะได้ไม่ระคายนะคะ อืม โอเคนะคะ เราก็คนอีกนิดนึง อืม เสร็จแล้วค่ะ อ่า ลูกกลิ้งลงไปนะคะ อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ปิดฝา ก็เขย่า นี่เสร็จเรียบร้อย น้ำมันหอมระเหยสำหรับไทรอยด์ เวลาเราใช้เราก็ทาแบบนี้ อันนี้ทำทาเองค่ะ ก็เลยสามารถทาเองได้ กลิ่นหอมๆของ Lemongrass ผสม Lavender หอมมาก มันก็จะช่วย support การทำงานของต่อมไทรอยด์ตรงนี้ค่ะ นะคะสดชื่นมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม พี่ปอชอบผสมสูตรน้ำหอม สูตรยาดมอะไรเงี้ย ใช้เอง แล้วก็หยดน้ำมันหอมระเหยตอนนอนด้วย มันก็จะช่วยให้หลับสบาย ถ้าสนใจติดต่อได้ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ